ในซีรีส์ Squid Game ก็จะมีหนึ่งในตัวละครที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็อยู่กับพระเอกมาเกือบจะจบเกมเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือผู้เล่นหมายเลข 001 หรือว่าคุณตาโออิลนัมนั่นเอง ซึ่งคุณตาโออิลนัมนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญมากๆ ที่มีความเชื่อมโยงกับชื่อของเขาด้วยนะครับ ว่าชื่อของเขาเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาเกาหลีแบบคร่าวๆนะครับ ความหมายก็คือว่าหมายถึงหมายเลข1นะครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือแปลว่าคนนะครับ แล้วก็รวมกันอาจจะเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้ที่เป็นอันดับที่1นั่นเอง และคุณลุงเนี่ยไม่มีในรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ประวัติของผู้เล่นแน่นอนว่าจะต้องมีทุกคนนะครับ โดยคุณตำรวจนะครับมีการเปิดหนังสือชีวประวัติของผู้เล่น Squid Game ในปี 2020 นะครับ จะมีหมายเลข 002 เป็นหมายเลขแรกที่จะเริ่มในการค้นหาประวัตินั่นเอง ซึ่งเฉลี่ยผู้เล่นด้วยนะครับที่จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 25-50 ปี แต่คุณลุงเนี่ยอยู่เหมือนว่าจะมีอายุเกินกว่านั้นแล้วนะครับ นั่นก็ตีไปว่าประมาณอายุ 70 ปีแถมเหตุผลในการมาของคุณลุงเนี่ยก็แตกต่างจากคนอื่นนะครับ ในตอนที่พระเอกกีฮุนได้พูดคุยกับคุณลุงครั้งแรกนะครับ ก็จะถามคุณลุงว่าคุณลุงมาเพราะอะไรนะครับ แต่คุณลุงไม่ได้ตอบเพราะว่าหมดตัวหรือว่าหนี้สินเยอะนะครับ แต่คุณลุงตอบว่าคุณลุงเนี่ยป่วยเป็นเนื้องอกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาเพราะว่าเงินล้วนๆ แต่ว่าคุณลุงเนี่ยมาเพราะว่าสุขภาพของเขานั่นเอง ซึ่งมันมีความแปลกแล้วก็มีความน่าสงสัยสุดๆไปเลย คุณลุงไม่เคยเล่าประวัติอดีตของตัวเองในตอนที่2นะครับ ในตัวละครหลักของในเรื่อง Squid Game เนี่ยจะถูกบอกเล่าเรื่องราวในอดีตในตอนที่2นะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยยกเลิกการเล่นเกมโดยทางคุณลุงหมายเลข 001 เนี่ยก็ตัดสินใจว่าให้ทุกคนเนี่ยยกเลิกเล่นเกมแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ได้เห็นว่าคุณลุงเนี่ยมีการเล่าถึงประวัติในเรื่องของเขาเลย แต่มีการแวะเวียนไปหากีฮุนเพื่อโน้มน้าวให้กีฮุนเนี่ยเข้ามาร่วมเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งด้วยคำพูดที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกมันก็นรกกว่าที่คิดนั่นเองนะครับแถมในฉากตอนที่ขึ้นรถนะครับคุณลุงเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการฉีดสเปรย์ยานอนหลับแบบคนอื่นเลยนะครับตัวละครหลักทุกคนถูกรมควันหลับกันหมดเลยนะครับยกเว้นคุณลุงคนเดียวที่ไม่มีฉากแบบนั้นนะซึ่งคุณลุงเนี่ยจะอยู่ที่ตรงบริเวณโรงพยาบาลอยู่คนเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเป็นว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะมาตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นเกมอีกครั้งนึงนั่นเอง คุณลุงสนุกกับทุกเกมครับคุณลุงดูเหมือนว่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขที่สุดนะครับในตอนที่คุณลุงเล่นเกมทั้งการเล่นเกมที่มีความชำนาญทุกๆรูปแบบนะครับเพราะว่าแกก็เล่นเกมแล้วก็เป็นคนดีไซน์เกมนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเกม AEIOU นะครับคุณลุงได้โชว์เทคนิคในการเดินเกมและรวมไปถึงมีความกล้าในการลุยเดี่ยวคนเดียว และทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินตามคุณลุงไปได้นั่นเองครับ ตุ๊กตาอาจจะสแกนตัวคุณลุงนะครับแต่ว่าคนที่ยิง sniper เนี่ยจะไม่ได้ยิงตัวคุณลุงครับเพราะว่าตัวคุณลุงหมายเลข 001 เนี่ยทั้งเสื้อทั้งชุดต่างๆเนี่ยแกก็จะต้องถูกมองก่อนยิงอยู่แล้วนะครับซึ่งหมายความว่าอาจจะมีการยกเว้นไว้ว่าห้ามยิงหมายเลข 001 นั่นเองแต่ว่าตัวสแกน AEIOU เนี่ยยังคงสแกนอยู่นะครับนี่ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าการใช้ sniper ยิงผู้เล่นนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องใช้คนจริงๆในการยิงนะครับเพราะว่าต้องเล็งต้องเลือกด้วยว่าใครอยู่ตรงไหนนั่นเอง ส่วนด่านต่อมาคือคุณลุงเนี่ยได้สั่ง frontman ให้หยุดเกมแบบเนียนๆแบบใช้คำบอกใบ้นะครับคุณลุงอยู่ที่มุมสูงนะครับแล้วก็เป็นฉากที่กำลังมีการต่อสู้กันอยู่ด้านล่างซึ่งแต่ละคนที่เป็นผู้เล่นนะครับก็ไล่ฆ่ากันเองนะครับจนสุดท้ายแล้วคุณลุงได้มีการพูดบอกใบ้นะครับว่าให้หยุดเถอะนะเราจะตายกันหมดนะครับฉันกลัวมากๆอย่าเล่นเกมนี้อีกเลยนะครับนั่นคือคำบอกใบ้ที่เหมือนกับว่าจะสั่งให้ frontman นั้นหยุดนั่นเองรวมไปถึง frontman พอได้เห็นข้อความนี้ปุ๊บคุณ frontman ก็หยุดแล้วก็ให้เลิกเล่นเกมนี้ทันทีเลยนะครับ คุณลุงแนะนำเทคนิคการเล่นชักเกยอร์ที่ทำให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสามารถเอาชนะได้เพราะว่าถึงแม้ว่าคนที่เล่นอยู่ในทีมอาจจะไม่ได้คนที่เก่งที่สุดหรือว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่ามีทั้งผู้หญิงและคนชราแต่ผู้หญิงกับคนชราแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็สามารถเอาชนะเกมนี้ได้ถ้ามีเทคนิคที่ดีแบบคุณลุงนะครับทำให้ทุกคนสามารถรอดออกมาด้วยเทคนิคของคุณลุงนั่นเอง ความลับต่อมานะครับก็คือคุณลุงเนี่ยก่อนจะเล่นเกมการบูหรือว่าเกมลูกแก้วนะครับนี้ที่ต้องมีการจับคู่กันเนี่ยกีฮุนจะได้รู้ว่ามีคนหนึ่งนะครับที่ต้องเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้เพราะว่ามันเฉลี่ยแล้วมีแค่39คนเท่านั้นถ้าหากจับคู่กันหมดเนี่ยก็จะเหลือตัวคนเดียวครับที่ไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้อาจจะถูกยิงกำจัดไปนะครับทำให้ในฉากนี้นะครับคุณลุงเนี่ยก็เลยไปแอบเนียนๆอยู่ตรงบริเวณมุมห้องนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วกีฮุนก็ชวนเขาไปเล่นเกมนั่นเองแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับผมคิดว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะจงใจที่จะไม่เล่นเกมนี้นะครับแล้วก็จะออกไปจากที่นี่แบบเนียนๆนั่นเองสุดท้ายคุณลุงก็ต้องตามน้ำไปนะครับเพราะว่ากีฮุนเนี่ยก็มาขอให้เขาเล่นเกมนี้แล้วก็คนที่ถูกรับจับตัวไปคืออาเจนเนี่ยแต่สุดท้ายอาเจนก็รอดนะครับเพราะว่านี่คือแผนของคุณลุงครับที่จะพาตัวเองไม่ต้องมาเล่นเกมแบบนี้นั่นเอง ในด่านเกมลูกแก้วนะครับคุณลุงเป็นคนออกแบบด่านนี้เองเพราะว่ามีความเหมือนกับหมู่บ้านชนบทของคุณลุงนะครับในสมัยก่อนซึ่งคุณลุงก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นของจริงนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแผนของแกก็ได้นะครับที่ต้องการวางแผนให้เกมลูกแก้วเนี่ยสามารถดำเนินไปอย่างเนียนๆนะครับเพราะว่าคุณลุงอยากจะออกไปจากเกมนี้แล้วนะครับหมายความว่าคุณลุงเนี่ยมีเวลาทั้งหมด30นาทีในการที่จะเอาชนะกีฮุนนะครับหรือว่ายอมแพ้นั่นเองซึ่งการที่คุณลุงเนี่ยจะหนีออกจากเกม มีวิธีเดียวครับนั่นคือการแกล้งตายนะครับหรือว่ายอมแพ้ในเกมนี้และให้กีฮุนเนี่ยดำเนินเกมต่อไปโดยเหมือนกับว่ากีฮุนเนี่ยได้รับการสั่งเสียจากตัวคุณตาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณตาได้มอบเสื้อเบอร์ 001 ให้และรวมไปถึงนะครับคุณตาเนี่ยยังบอกว่าฉันมอบลูกแก้วให้กับนายแล้วก็เราจะเป็นกันบูแล้วเพื่อนสนิทกันตลอดไปนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทางคุณลุงหรือว่าคุณตาเนี่ยได้มีการบอกใบ้ว่าตัวเองจะไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งการตายของคุณลุงนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นแบบชัดเจนเพราะว่าตัวคุณลุงเนี่ยก็ถูกยิงนะครับโดยที่มีการเลื่อนกล้องผ่านไปและกีฮุนก็ออกมาก่อนนะครับทำให้เราได้เห็นว่าเราไม่เห็นศพคุณลุงนะครับและรวมไปถึงนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณลุงเนี่ยสามารถออกจากเกมมาได้เนียนเพราะว่าตอนที่แกยอมแพ้เนี่ยคือแกยอมแพ้เวลาใกล้จะหมดนะครับเพราะว่าแกยอมเดินเล่นเดินแบบความจำเสื่อมใช้เวลาในการถ่วงเวลาให้ผู้เล่นคนอื่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยมาเล่นยอมแพ้กับกีฮุนนะครับเป็นการออกไปจากเกมได้เนียนกว่านั่นเอง เราจะได้เห็นตัวจริงของ The Host นะครับที่นั่งรอเหล่า VIP อยู่ซึ่ง Frontman ก็เข้ามาที่ประตูแล้วก็แนะนำว่าให้ตัว The Host เนี่ยไปแนะนำตัว VIP หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่ามีมือที่เหมือนกับเป็นคนแก่นะครับนั่นคือคุณลุงหมายเลข 001 นั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้คุณลุงเหมือนจะหนีออกไปทำอะไรบางอย่างนั่นเองในฉากต่อมานะครับก็คือฉากตอนท้ายของ Squid Game นั่นคือฉากตอนจบนะครับที่กีฮุนกับคุณลุงได้มาพบกันในวาระสุดท้ายนั่นเองซึ่งในฉากสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นฉากที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าความปรารถนาของคุณลุงก็คืออยากให้ Squid Game มันดำเนินต่อไปนะครับแต่ผู้สานต่อจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวกีฮุนก็ได้นะครับเพราะว่าการที่คุณลุงเนี่ยได้อธิบายทุกอย่างให้กับกีฮุนฟังเนี่ยเป็นการอธิบายถึงเหตุผลที่ทำไมถึงสร้าง Squid Game ขึ้นมาและต้องการโน้มน้าวให้กีฮุนเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวละครฟรอนต์แมนคนต่อไปนั่นเองซึ่งมันก็มีคำใบ้ที่น่าสนใจเหมือนกันทั้งความสัมพันธ์ของตัวกีฮุนกับคุณลุงเองที่เหมือนกับว่ามีทฤษฎีเชื่อมโยงกันว่าคุณลุงจะเป็นพ่อของพระเอกนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าชื่อของบัตรเครดิตของแม่พระเอกเนี่ยมันมีคำว่าอิลเหมือนกันรวมไปถึงไม่มีรูปพ่อกีฮุนในบ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยตัวกีฮุนเนี่ยก็ไม่ชอบนมจืดนะครับส่วนคุณลุงเนี่ยแกก็แกล้งว่าตอนเด็กเนี่ยก็ชอบตีเด็กที่ไม่ชอบกินนมจืดนะครับนั่นคือลูกของแกนั่นเองซึ่งกีฮุนก็งงว่าทำไมคุณลุงรู้ได้ยังไงนะครับคุณลุงก็บอกว่าก็ลูกฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยตัวละครกีฮุนกับคุณลุงเนี่ยก็มีนิสัยเหมือนกันนะครับก็คือชอบการเล่นพนันนั่นเองการเล่นพนันก็คือของกีฮุนเนี่ยจะชอบแทงมานะครับส่วนของอิลนัมเนี่ยก็คือการจับคนมาเดิมพันกับเงินแล้วก็ชีวิตนั่นเองมันมีความคล้ายคลึงกันที่น่าสนใจเลยทีเดียวและสิ่งสำคัญก็คือว่าตัวละครอย่างอิลนัมเนี่ยได้มีการสัญญากับกีฮุนว่าจะเป็นกันบูกันต่อไปในอนาคตนะครับนั่นคือเป็นเพื่อนสนิทกัน ซึ่งส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนที่เหมือนกับเป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าตัวของอิลนัมเนี่ยจะไม่มีทางลืมตัวกีฮุนแน่นอนนะครับแล้วก็หวังว่าตัวกีฮุนจะมาเป็นฟรอนต์แมนคนต่อไปแล้วก็คนสานต่อ Squid Game นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้ว Squid Game ยังคงดำเนินต่อไปนะครับถึงแม้กีฮุนจะปฏิเสธแต่ฟรอนต์แมนผู้ชนะในปี 2015 ก็ยังคงดูแลเกมนี้ต่อไปนะครับแล้วก็แนะนำให้ตัวกีฮุนเนี่ยขึ้นเครื่องบินเถอะนะครับในตอนจบถึงแม้ว่าตัวกีฮุนจะชนะเกมแต่ก็ถูกตรวจสอบถูกตรวจอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นก็คือส่วนที่เป็นความลับของตัวละครโออิลนัมนั่นเองเราจะพูดถึงเบื้องหลังนักแสดงที่ชื่อว่าโอยองซูกันบ้างนะครับนักแสดงอาวุโสอายุ 77 ปีก็เป็นผู้รับบทคุณลุงหมายเลข 001 นะครับโออิลนัมและทุกคนก็ได้รับชม Squid Game ไปแล้วก็เขาได้ให้สัมภาษณ์และเขารู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจกับซีรีส์นี้มากๆที่เปลี่ยนชีวิตเขานะครับมีคนติดต่อให้เขาไปถ่ายโฆษณามากมายแต่เขากลับปฏิเสธทั้งหมดเลยเพราะว่าการรับโทรศัพท์หลายๆสายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวของคุณโอยองซูเนี่ยไม่มีผู้จัดการนะครับทำให้ลูกสาวของเขาเนี่ยต้องมาช่วยงานเขาตลอดเลยทำให้บางทีเขาก็คิดว่าชีวิตคนเรานะครับบางครั้งพอมีชื่อเสียงเป็นดาราดังเนี่ยก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็กว่าจะมีชื่อเสียงได้เนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน โอยองซูยังเปรียบเทียบตัวกับเขากับตัวละครในซีรีส์ว่าเขาคล้ายกันมากเลยนะครับถึงแม้ว่าภายนอกจะมีจิตใจที่ดีแต่ว่าก็มีความชั่วร้ายอยู่นั่นเองทุกคนเนี่ยเหมือนกับปีศาจไม่มีใครที่ดีหรือร้ายเสมอไปนะครับส่วนข้อคิดของคุณโอยองซูที่มอบให้กับคนดูนะครับคือสังคมมักยอมรับคนที่เป็นที่1ส่วนอันดับอื่นๆเนี่ยถือว่าไม่สำคัญนะครับเช่นคนที่ได้ที่2เนี่ยก็จะไม่สำคัญอีกต่อไปสำหรับคนที่ได้ที่1แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ได้ที่2เนี่ยก็เคยเอาชนะคนที่3ที่4ที่5มานะดังนั้นทุกคนเนี่ยคือผู้ชนะในเกมนะครับและทุกคนเนี่ย คือผู้ชนะและเป็นคนที่พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการทำสิ่งที่รักแล้วก็บรรลุต่อเป้าหมายของตัวเองนั่นเอง คุณโอยองซูเนี่ยยังบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความอยากได้อยากมีเท่าไหร่ แล้วก็เขาเนี่ยต้องการใช้ชีวิตอย่างปกติที่สุดนะครับเขาต้องการตอบแทนสังคมให้มากกว่านี้เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยก็เหมือนกับการเดิน ไปยังภูเขานะครับพอเราเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นดอกไม้สวยๆอยู่บนยอดเขาเนี่ยเราก็จะเด็ดกลับมาที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเราอายุมากขึ้นจนถึงวัยชราเนี่ยพอคุณเห็นดอกไม้แบบนั้นเนี่ยคุณก็จะปล่อยดอกไม้แบบนั้นไว้นะครับและคุณจะกลับมาชมวิวยอดภูเขาพร้อมกับดอกไม้นั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งก็เปรียบเปรยเหมือนกับชีวิตคนเรานะครับที่ไม่ต่างกันควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นเรื่องที่งดงามแล้วก็เขาหวังว่าทุกคนจะได้รับการใช้ชีวิตแบบที่งดงามแบบที่เขาทำนั่นเองนะครับถือว่านี่ก็เป็นบทสรุปของเบื้องหลังของตัวละครคุณโออิลนัมนะครับแล้วก็ความลับต่างๆที่อยู่ใน Squid Game ครับยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะกดติดตามแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเบื้องหลังของ Squid Game แล้วก็เนื้ออื่นๆได้เลยนะครับผมยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับถ้าอยากจะให้ทำตัวละครไหนเพิ่มเติมอีกก็ฝากทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ